ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมหลังจากคลิปที่ผ่านมาแอดได้หาหลักหน่วยล่างเนาะแล้วก็จับคู่ชุด เป็นสองตัวล่างตรงนะครับผมเป็นสองตัวล่างตรงก็ได้หลายคู่ชุดพอสมควร แต่ก็ถือว่าเป็นโครงสร้างกันแล้วกันเนาะ แล้วทีนี้แอดก็จะไปหาแต้มรวมสองตัวล่างแต้มรวมนะแล้วก็เลขเด่นล่าง เลขเด่นล่างนะครับผมงวดที่ผ่านมาก็ยังเดินอยู่นะครับก็ยังเข้าอยู่แต่เข้าในตัวรองเนาะ ก่อนที่จะไปรับชมในคลิปนี้ฟังคำเตือนกันสักนิดนึงนะครับผมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังขาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel ยี่สิบห้า คู่ชุดนะครับแล้วก็ทำเป็นช่องไว้เนาะว่าสำหรับที่มันเด่นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยที่เด่นเป็นเก้าคู่ชุดนะครับผม เลขเด่นล่างเลขเด่นล่างนี่ในงวดที่ผ่านมาเนาะที่แอดให้ดูแวบๆนะในคลิปที่ผ่านมา เด่นล่างห้าสูตรหกสูตรนี้ห้าสูตรนี้ ก็ เด่น สี่แล้วก็เก้าเนาะที่เด่นเนาะไม่มาเนาะ มาที่ตัวรองรองสอง สาม ศูนย์ออกศูนย์ หกเข้าในหลักสิบเนาะถูกต้องก็มาในตัวรองก็ถือว่ายังมาอยู่เนาะก็ตามต่อทั้งหมดนี้นะครับผม <coughs> จริงๆแล้วมันเข้าทั้งหมด ทั้งห้าสูตรนั่นแหละแต่ว่ามันสูตรหนึ่งเข้าหลักหน่วยสูตรหนึ่งเข้าหลักสิบอะไรอย่างเงี้ยบางสูตรก็เข้าทั้งสิบทั้งหน่วยมันแต่เวลามันชนกันตัวชนเยอะนั้นมันไม่มามันมาที่ชนน้อยชนรองเนาะ ตามต่อเลยมี สาม แอล ห้า ดาว เนาะแล้วก็ แฟต ทู ไฮ แล้วก็ สาม บี ต่างสูตรก็ต่างเดินยาวทั้งนั้นเพราะว่ามันเป็นสูตรที่แอดใช้มานานแล้วก็แอดเอาเจ็ดตัวเนาะ น้อยที่จะเอาหกตัวบางครั้งก็เอาหกตัวห้าตัวอยู่แต่เมื่อก่อนนู้นเคยใช้สองตัวหนึ่งตัวเนาะ แล้วทีนี้มันก็ไปคนละทางพอจับคู่ปุ๊บมันก็ไปคนละทางอีกแอดก็เลยเลือกเอาแบบนี้ดีกว่า เอาเจ็ดตัวเนี่ยหกตัวเจ็ดตัวเนี่ยพอมาชนกันแล้วมันค่อนข้างที่จะมาเนาะ ถึงจะมาที่ตัวรองก็ถือว่ามานะครับผมเข้าดีว่ากันเถอะเนาะ <laughs> ครับผม ตามต่อเลยนะครับผม <coughs> ด้วยสูตร แอล สาม นี่เนาะสูตร แอล สาม วิธีทำเนาะใช้หลักร้อย ร้อยร้อยบวกร้อยสิบร้อยบนบวกร้อยสิบคอสองบวกสามคงที่แล้วเท่าไหร่ก็ตามสเต็ปไปเลยเนาะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่หกสิบ เนาะวันนี้นะครับนี่เนาะ เป็นงวดที่หกสิบเอ็ดได้ไหมยังไม่สะดุดนะครับนี่เนาะยังไม่สะดุด สามบวกสอง <coughs> ได้ห้า ห้า บวกสามได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สามบวกสองได้ห้า สูตรแรกนะครับผมสูตรต่อมาสูตรห้าดาว ห้าดาวนี่ก็เดินยาวใช้หลักแสนบวกหน่วยข้อสี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่าไหร่ตามสเต็ปสเต็ปเขาก็มีบวกสองนะ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่แปดสิบสองอันนี้ยังไม่สะดุดนะครับผมนะ จะเป็นแปดสิบสามได้ไหมแสนคือสองหน่วยข้อสี่ก็คือสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่ง ได้ห้า ห้า หกบวกสองได้แปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ดตัวเนาะห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรต่อมา <coughs> อันนี้สูตรนี้แอดจะเอามาเสริม เอามาเสริมเนาะแอดแอดไม่ได้ใช้มาหลายงวดแล้ว ตั้งแต่มันหลุดงวดเนี้ยขนาดยาวๆยังหลุดนะขนาดหลายตัวยังหลุด งวดที่ห้าสิบที่มันหลุดนี่เนาะแต่ทีนี้เขาก็เดินต่อมาแล้วหนึ่ง สอง สามก็จะเอามาเสริมในงวดนี้นะครับผม อ่าก็คือสูตร เอ็ม เจ็ดสิบสอง ใช้แสนหมื่นพันหน่วยร้อยสิบหน่วยบนบวกกันสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกอันนี้บวกใกล้ๆกันบวกอันนี้ไปเลยถ้าบวกทีละตัวมันงง สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกหก ได้หนึ่งได้ตัวเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่สีส้มๆนี้แอดไฮไลท์ไว้นี่ก็หมายความว่าถ้าเราไม่ใช้ ก็ได้เนาะเพราะว่าถึงเราไม่ใช้เนี่ยก็คือมันก็มาอีกตัวอื่นอยู่ดี เนี่ยประมาณนี้เนี่ย เนี่ย นี้มีสี่ หกเนี่ยมันก็มาสี่ถ้าเราไม่ใช้ก็มีสี่ ออกสาม หนึ่งเราไม่ใช้สามตรงนี้มันก็มีหนึ่งแต่ตัวชนมัน ก็เลยเอาทำเผื่อไว้นะครับผมเนาะ <coughs> สูตรต่อมาสูตรแฟตทูใช้ร้อยบนบวกร้อยสิบกสองลบหนึ่ง แฟตทูนี้ก็เดินยาวเหมือนกัน นี่ มันเต็มหน้ากระดาษแล้วเนาะก็เลยได้ย้ายย้ายมาเล่มใหม่เออย้ายมาหน้าใหม่ มาหน้าใหม่ตรงนี้เนาะ ร้อยบนก็คือสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าลบสอง ก็ห้าลบหนึ่งดิเห็นเดี๋ยวสองตรงนี้ สามบวกสองได้ห้า ห้าลบหนึ่งแล้วสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งก็จะได้เท่ากับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่งเนาะ สูตรต่อมาสูตรไฮ สูตรไฮนี่ก็เต็มหน้ากระดาษแล้วยาวมานี่ก็เลยย้ายมาตรงนี้หน่อยหนึ่งยังไม่ได้ลอกใส่เล่มเล่มใหม่ วิธีทำก็อาจจะยาวหน่อย สาม หก สิบแปด แปดบวกสอง ไม่ใช่สาม หก สิบแปดโอ้อะไรวะตามองไม่ค่อย <laughs> โทษทีนะครับแปด สามเนาะแปด สาม ยี่สิบสี่ สี่บวกสองนี่บวกสอง สองบวกสองครั้งหนึ่งสองครั้ง สาม แปด ยี่สิบสี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกแปดเนี่ยสาม หก สิบแปด หกบวกแปดได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ สอง สาม หกได้ศูนย์ หนึ่งบวกสอง หก สอง สิบสอง หนึ่งบวกสองได้สาม สามลบหนึ่งเหลือสอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไล่มาเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ในสูตรไฮนี้นะครับผม สูตรต่อมาก็คือสูตร สาม บี เนาะสูตร สาม บี ก็มีในนี้ สูตร สาม บี อันนี้ยาวกลางๆงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สี่สิบสี่ ใช้สิบบนบวกหน่วยล่างบวกสองคงที่ แปดบวกหกได้สี่ แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกสอง ได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งบวกสองได้สาม มีสเต็ปหนึ่งเนาะบวกได้สาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครบนะครับผมเนาะครบ เอามาชนกันนะครับผมในหลัก นี่นะ หกสูตรนะครับผมลายไหม เด่นล่างหกสูตรงบประจำวันที่สิบหกเดือนห้าหกแปด ไฮไลท์หน้าหลังนี้คือยาวยาวมากเนาะหกสิบแปดสิบงวดที่ดูนั่นแหละเนาะอันนี้ เอ็ม เจ็ดสิบสอง เคยสะดุดครั้งหนึ่งแล้วก็เดินต่อมาได้ สามสี่ งวดแล้วนี่ก็เดินยาวนี่ก็เดินยาวอันนี้ก็ยาวยังไม่ยาวมากสี่สิบงวดเนาะ เอามาชนกันทั้งหกสูตรเลย ศูนย์ถึงเก้าปากกาสีแดงแทนค่าเลขเด่นเอาไว้ก่อนไม่รู้ตัวไหนจะเด่นกว่ากันเนาะ ถ้าเกิดว่าศูนย์ถึงเก้าตัวไหนมัน ชนที่กี่สูตรเอามาไว้ข้างล่างตัวไหนใกล้เคียง ถ้ามันไม่มาหกตามที่เราวางไว้แล้วก็เอาที่ใกล้เคียงมาเป็นเลขเด่นนะครับผมเนาะ ศูนย์ชนสี่สูตรหนึ่งนี่ไม่มีสองนี่ไม่มีสาม สี่ ศูนย์ชนสี่สูตรอย่างนี้เนาะหนึ่งชนห้าสูตรหนึ่งอันนี้ไม่มีสอง สาม สี่ ห้า หนึ่งชนห้าสูตรสองชนสี่สูตรสาม สี่สูตรสี่ สามสูตรห้า ห้าสูตรหก ห้าสูตรเจ็ด สี่สูตรแปด ห้าสูตรเก้า สามสูตร ศูนย์ถึงเก้าไม่มีตัวไหนชนครบหกสูตร ชนที่ใกล้เคียงหกก็คือชนห้าสูตรก็จะมีหนึ่ง ห้า หก แปดชนห้าสูตรห้าสูตรห้าสูตร เนาะ มันได้เยอะแล้วเนาะใกล้เคียงเราไปเอานะครับผมเนาะเอาที่เด่นไปเลยนะ มันจะมีศูนย์มีสองมีสาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ดเนาะสี่ใกล้เคียงหกไม่เอาเนาะเพราะว่าอันนี้ก็มันเยอะแล้วเนาะก็เอาหนึ่ง ห้า หก แปดนะ หนึ่ง ห้า หก แปด ที่เด่นเอามาวางไว้เลยเป็น เด่นล่าง เป็นเด่นล่าง หนึ่ง ห้า หก แปดนะครับผม แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเนาะ หนึ่ง ห้า หก แปดนี้เราจะมันสี่ตัว จะหาตัวที่มันเด่น นะแล้วเวลาเราตัดเราก็ต้องตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดเนาะ ก่อนที่จะนำไปชนกัน หนึ่ง ห้า หก แปดนี้ตัวไหนจะเด่นกว่ากันเนาะ เห็นได้เขียนไว้นี้มีแปดกับห้าก็คือ ลองเอาเนาะ นี่มาชนอีกรอบหนึ่ง เอาที่เดินยาวๆเนี่ยแฟตทูสูตรไฮเนี่ยไฮไลท์หน้าหลังเนี่ยแล้วก็ สาม แอล เนี่ยแล้วก็ห้าดาว สี่สูตรนี้ชนกันเอาที่ชนสี่สูตรสามสูตรไม่เอาเพราะว่าเราจะตัดแล้วจะหาตัวที่เด่นสุด มันก็เลยได้แปดกับห้านี่แหละ ที่อาเขียนไว้เนี่ย นะ ก็คือเอาเฉพาะนี่นะที่ไฮไลท์นี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่สูตรนี้ แปด ห้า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  นอกนั้นสามสูตรสองสูตรนะครับผมเนาะแอร์ก็เลยได้เขียนมาตรงนี้แปดกับห้าเพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาเลขเด่นเราก็ต้องจำเป็นต้องตัดเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครชอบตัวไหนก็สามารถพิจารณาได้เนาะอันนี้ตามสูตรนะครับผมแอดทำให้มัน เยอะไปก็ไม่ได้ไม่ดีเนาะเพราะว่าเราต้องตัดสินใจเอาแต่เราจะเลือกมาถูกไหม ก็เลยให้เด่นล่าง ที่สุดเลยก็เป็นสองตัวเนาะ ที่ห้าแล้วก็แปด ถ้ามาห้า ก็ ห้าเอ็กซ์ ในหลักสิบถ้ามาหลักหน่วยก็จะเป็น x ห้าเนาะ ถ้ามาในหลักสิบก็ แปดเอ็กซ์ ถ้ามาหลักหน่วยก็ x แปด รองก็รองเด่นนะไม่ใช่รองรองก็จะเป็นหนึ่งกับหกก็แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นได้แล้วเลขเด่นนะครับเนาะ ห้า แปด หนึ่ง หกที่เรียงแบบนี้เริ่มแรกก็เพราะว่า ยังไม่ได้ตัดเนาะอันนี้ตัดให้เห็นเลยตัดให้ดูว่าตัดแบบไหนเนาะ ห้า แปดเด่นสุด ในสี่ตัวนี้เด่นเด่นสุดสองตัวรองเด่นสองตัวนะครับผมแล้วทีนี้แต้มนะครับผม <coughs> ไปดูแต้ม ในงวดที่ผ่านมา ก่อนที่เราจะไปตัดเนาะ ในงวดที่ผ่านมาแต้ม <coughs> นี่นะครับผมดูที่ไปที่มากันก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไง แอดเอาเป็นสูตรดับแต้มล่างในงวดที่ผ่านมา วันที่สองนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสูตร สูตรที่สองอ่า มีสองจังหวะ แล้วเคยหลุดแล้วทีนี้เดินต่อมาแล้วสองงวดก็เลยไฮไลท์ไว้ดูว่าจะใช้ไหมยังไม่ใช้ก็เลยไฮไลท์แบบเป็นต่างเพื่อนใช้เฉพาะตำแหน่งที่สองนะ แล้วทีนี้ สูตรที่ห้า อ่าเคยเดินยาวมาแล้วมันมาหลุด ผลรางวัลมันออกที่ศูนย์หกเนาะ ศูนย์หกก็คือหกแต้มกลายเป็นว่าตำแหน่งนี้ของสูตรที่สองเนี่ยตำแหน่งแรกผิดตำแหน่งที่สองก็ยังเดินต่ออยู่ อันนี้ก็เคยหลุดแต่ผ่านมาแล้วหนึ่งสองงวดก็เลยทำดูแต่นี่ก็เดินผ่าน แปดกับเก้านี่ตำของจังหวะนี้เนาะทั้งสองจังหวะเดินต่อ แล้วทีนี้สูตรที่ห้าที่ไฮไลท์สีชมพูนี่ ก็คือ มันเดินยาวมาแล้วทีนี้งวดมันหลุดนะครับผมเนาะมันแต้มหก ก็เลยทำ สูตรนี้ จังหวะแรกสูตรนี้ มีตัวเดียวหก หกหลุดทั้งสองนะครับผมแล้วทีนี้ก็จะทำไว้เหมือนเดิมนะตำแหน่งนี้ไม่ใช้นะ สูตรที่สอง ไม่ใช้เออสูตรนี้เอาไม่ใช้ นะหกตัวที่สองนี่ไม่ใช้ นะทำให้ดูนะครับผม นี่นะแอดก็เลยได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ วิธีทำเหมือนเดิมเลยตามนี้เนาะเดี๋ยวจะเอาไปชนกันเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผม สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง สูตรที่สองได้สี่แล้วก็เจ็ดสีไฮไลท์แบบนี้ไม่ใช้นะใช้ตัวนี้ใช้จังหวะที่สองสูตรที่สาม ได้ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะก็คือได้งวดที่ผ่านมาได้แปดกับเก้านั่นแหละ ได้ศูนย์แล้วก็หนึ่งสูตรที่สามได้เก้าเนี่ยสูตร เออไม่ใช่สิสูตรที่สามได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งสูตรที่สองได้สี่กับเจ็ดสูตรที่สามได้ศูนย์กับหนึ่ง สูตรที่สี่ได้เก้าอ่าดับอยู่ที่เก้าสูตรที่ห้าดับอยู่ที่สี่นี่ก็คือทำไว้ดู งวดที่ผ่านมาเนาะ ดูงวดที่ผ่านมา อ่า สูตรที่สองตรงหวะแรกได้หก สูตรที่ห้าได้หก ซ้ำกันที่หก งวดนี้เนี่ยจังหวะแรกได้สี่สูตรที่ห้าก็ได้สี่ ได้เหมือนกันเลยหมายความว่า ซ้ำกันเหมือนกันเลยอันนั้นซ้ำที่หกอันนี้ซ้ำที่สี่แต่ไม่ใช้นะ แล้วทีนี้สูตรที่หกเนาะได้เจ็ดนะดับอยู่ดับอยู่ที่เจ็ดสูตรที่เจ็ดดับอยู่ที่ หก เราจะใช้แค่ที่ไม่ไม่มีไฮไลท์ก็คือดับอยู่ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ด หกนะทำให้ดูว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่าตัวนี้นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ใช้เนาะ ยังไม่ได้ตัดออกถ้าก็ตัดออกปุ๊บเราก็ต้องบวกหกตรงนี้นะครับผมเนาะ ได้เท่าไหร่แล้วบวกหกเลย นะแต่อันนี้ยังใช้มันอยู่เพราะว่าจะใช้ตัวนี้บวกให้ได้ตัวนี้นะครับก็เลยยังใช้อยู่แต่ ใช้บวกเฉยๆไม่ใช้มาตัดนะครับผมนะ เหลือจากดับก็เลยมีสอง สาม สี่ ห้า แปดก็คือศูนย์กับหนึ่งอยู่นี่ สองก็เลยอยู่นี่สามก็เลยอยู่นี่สี่เราไม่เอาก็เลยมีอยู่ในเด่นสี่แล้วห้านะไม่มีในนี้หกอยู่นี่เจ็ดเจ็ดอยู่นี่แปดอยู่นี่เก้าอยู่นี่ ก็เลยเหลือจากดับห้าตัวดับห้าตัว เหลือจากดับใช้เป็นเด่นสอง สาม สี่ ห้า แปด สอง สาม สี่ ห้า แปด ใน เหลือจากดับแต้มล่าง มันจะมาไหมนะ สองตัวล่างตรงนั้นมันจะมีแต้มสองแต้มห้าแต้มสามแต้มสี่แต้มแปดนี่หรือเปล่าเนาะ แล้วทีนี้ได้แล้วแอดก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับผมเนาะแต้มสอง สาม สี่ ห้า แปด แต้มสี่นี้นะถ้าเกิดใครคิดว่ามันจะไม่ ไอสะดุดอีกก็สามารถใช้แต้มสี่ได้นะ มาใส่กับพวกนี้ได้หรือว่า อย่างว่านะพิจารณาดูนะครับผมเนาะเอามาชนกันห้าศูนย์นี้แต้มห้า อยู่ในช่องเด่น นะแต้มห้าด้วยอยู่ในช่องเด่นด้วยห้าศูนย์ แต้มห้า ห้าสองแต้มเจ็ดไม่มีห้าแปดแต้มสามมี ห้าหกแต้มหนึ่งไม่มีห้าสามแต้มแปดมีศูนย์ศูนย์แต้มศูนย์ไม่มีศูนย์สองแต้มสองมีศูนย์แปดแต้มแปดมีศูนย์หกแต้มหกไม่มีศูนย์สามแต้มสามมีสองศูนย์แต้มสองมีสองสองแต้มสี่มีสองแปดแต้มศูนย์ไม่มี สองหกแต้มแปดมีสองสามแต้มห้ามีหกศูนย์แต้มหกไม่มีหกสองแต้มแปดมี หกแปดแต้มสี่มีหกหกแต้มสองมีหกสามแต้มเก้าไม่มี แปดศูนย์แต้มแปดมีไปกลับเลยหกศูนย์เนาะเบอร์แปดศูนย์ แปดสองแต้มศูนย์ไม่มีแปดแปดแต้มหกไม่มีแปดหกแต้มสี่มี หกแปดแปดหก แปดสามแต้มหนึ่งไม่มี ยี่สิบห้าคู่ชุดชนแต้มอยู่ที่ที่แอดได้ mark ไว้นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าคู่ชุด ยี่สิบห้าคู่ชุด ตัดออกได้แค่สิบชุด ตัดออกได้แค่สิบชุดแล้วทีนี้เอาไว้ตรงนี้มันจะตาลายเนาะ ในช่องนี้คือเด่นหลักสิบหลักหน่วยนะที่เด่นแอดทำไว้ช่องนี้คือมีเก้าคู่ชุดในเก้าคู่ชุดนี้ตรงกับแต้มรวม ห้าศูนย์ ห้าแปด ศูนย์สอง สองศูนย์และก็สองสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคู่ชุดนะที่ตรงแต้ม ทั้งเด่นและก็รองโดยแอดจะแยกไปมาวางไว้ให้ตรงนี้นะครับผมนี่ก็คือสองตัวล่างตรง นะ ฝั่งนี้คือเด่น ที่อยู่ในกรอบเมื่อสักครู่นี้ ฝั่งนี้คือรองที่ไม่ได้อยู่ในกรอบทั้งนี้ทั้งนั้นทำให้มันได้ชัดเจนว่า อ่าถ้ามันมาจริงเข้าจริงมันจะมาที่เด่นหรือจะมาที่รอง หรือจะมาที่ตรงไหนแบบยังไงเนาะแล้วทีนี้ อันนี้เนาะที่มันตรงแต้มแล้วลอกออกมาไว้ตรงนี้นี่คืออยู่ในชุดกลุ่มเด่นนี่กลุ่มรองเห็นแอดขีดเส้นใต้ไว้นี้นะครับผมแอดเอา เด่นล่างที่ได้ทำเมื่อสักครู่นี้นะ เด่นล่างหนึ่ง ห้า หก แปดเด่นสุดแปดแล้วก็ห้า ห้าแล้วก็แปดนี้นะ มาตัด ส่วนหกนี้กับหนึ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวตัดที่แปดก่อน กับห้า ในช่องเด่น ที่มีห้าและก็แปดก็คือห้าศูนย์ มีห้า ห้าแปดมีทั้งแปดและก็ห้า ศูนย์แปดมีแปด อันนี้ไม่มีเนาะศูนย์ สอง สอง ศูนย์และสอง สองไม่มีห้าแล้วก็ไม่มีหนึ่งไม่มีหกนะ ที่ขีดเส้นใต้นี้มีแค่แปดแล้วก็ห้าแต่มันติดศูนย์มาเองเนาะ แล้วทีนี้ข้างล่างนี้นะ มีติดห้าก็คือห้าสาม ติดแปดก็คือหกแปด แปดศูนย์ ตรงกันนะนี่ศูนย์แปด แปดศูนย์ แล้วก็แปดหก หกแปดอันนี้มันติดแปดเนาะ ติดแปดและติดห้า ติดห้าติดแปดติดแปดติดแปด ส่วนหกถ้าใครจะนำไปใช้เนาะก็จะมีสอง หก หก สองและ หก หกอีกนะครับที่มันตรงกับหก นะ มันก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะงวดที่ผ่านมามันมีหกนะอาจจะเหลือหกไว้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วตรงนี้ตรงนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าตัวรองนะมันก็เป็นตัวเด่น แต่เป็นเด่นรองที่เราได้คัดออกมาเนาะแต่หนึ่งไม่มี นะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ <laughs> นะครับเนาะแต่นี้ตัดไว้ให้แยกไว้ให้นะครับผม ในคู่ชุดเด่นนะแล้วก็ตรงแต้มแล้วก็ตรงกับเลขเด่นแอดเอามาวางไว้นี่จากนะจาก ชนเลขเด่น และชนแต้มรวมได้สองตัวล่างตรงงวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้า หกแปด ในชุดเด่น ห้าศูนย์แต้มห้าตรงกับเลขเด่นห้า ห้าแปด ตรงกับเลขเด่นห้าและเลขเด่นแปด ศูนย์แปดในช่องเด่นตรงกับเลขเด่นแปด ศูนย์แปดและตรงกับแต้มแปด ส่วนในชุดรอง ห้าสาม ตรงกับแต้มแปด แล้วก็ตรงกับเลขเด่นห้า หกแปด แต้มสี่ตรงกับแต้มสี่ตรงกับเลขเด่นแปด แปดศูนย์ ตรงกับเลขเด่นแปดแล้วก็ตรงแต้มแปด แปดหกตรงกับเลขเด่นแปดแต้มสี่นะครับผมนะ ส่วนพวกนี้ที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้เนาะถ้าชอบก็พิจารณาดูก็แล้วกันมันก็เคยมีเคยเป็นนะ อ่าเพราะว่าจัดคู่คู่ไปแบบนี้แหละแต่ไม่เป็นชุดรอง คำว่ารองมันไม่ใช่รองรองเนาะ อ่ามันก็เป็นรองแต่จากนี้แหละนิดๆหน่อยๆที่ห่างกันนิดๆหน่อยๆเองแต่ว่าเราก็ต้องตัดให้ชัดเจนนะเผื่อเราเสี่ยงเอาว่างั้นเถอะเนาะ ตามสูตรนะครับผม อันนี้ตัดให้นะครับก่อนที่จะไปหาคู่ชุดบนเนาะตัดเลขล่างก่อนนะครับผม เด่นสุดนะครับผม ห้าศูนย์ ห้าแปด ศูนย์แปด ในกลุ่มเด่นนะ ชุดรองห้าสาม หกแปด แปดหกและแปดศูนย์ ที่เหลือก็ฝากไว้พิจารณากันละกันนะครับผมเนาะชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปอันนี้เป็นชุดล่างตรงนะ ตัดแล้วนะครับชนเลขเด่นแล้วแล้วก็ชนแต้มรวมเรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้กันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ